มาคลิปนี้เราจะมาต่อกัน ที่ Line Rangers เหมือนเดิม ไม่รู้อ่ะ ช่วงนี้ติดเกมเนี้ย มา stage ที่11กัน ได้แหละ ใช่ไหม ได้แหละ คลิปที่เราอุตส่าห์อัปเกรดน้องไปนะ น้องต้องโหดให้เรานะ เฮ้ยมาเยอะจังเลยอ่ะ เดี๋ยวมาเยอะเกินไปแล้วโอเคตายแล้วโอเค ส่งน้องมาอีกตัวหนึ่ง ช่วยทุบกันน้องน่าจะหนักคอนะน้องเดินช้ามาก โอเคชนะ เห็นไหม น่ารักที่สุด เลื่อนเลเวล โอเคนี้ได้มา5คูปองนะถ้าชนะใช่ไหม เคลียร์ครั้งแรกได้5คูปอง เอาไปเอาน้องไป ทั้งไอดีมีน้องคนเดียวที่แบกได้ตอนนี้ โอ้ เมื่อกี้เพิ่งเห็นน้องใช้อันติครั้งแรกใช่ปะ เฮ้ยโอเคอยู่นะ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ อ่ะน้องตายอ๋อน้องเกือบตาย เอาน้องออกมาอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ ตุ้ม ปุ๊บบ้านแตก แอแอดาดะเออาริการิกะ เลื่อนเลเวล จะสอนฉันสุ่มกาชาอีกไหมเนี่ย มาเล่นไม่ผ่านเล่นด่านซ้ำเพื่อให้ผ่านได้ง่ายขึ้น อ๋อค่ะ ค่ะ อันนี้เขาจะมาสอนใช่ไหม ว่าแล้วว่าก็ ต้องสุ่มสอนสุ่มกาชาแหละไม่อยากสุ่มก็บังคับให้สุ่มเนาะ0 บาทอ่ะ กดข้ามต่อ พลังป้องกันความเร็วเป็นอันนี้เหมาะสำหรับใส่กับตัวเวทเพราะป้องกันเวทพลังโจมตีเวทนี่ สายเวทเลย กดรับ กดกลับไป อันนี้จะสอนใส่อุปกรณ์ใช่ไหม อันนี้น้องเป็นสายว่องไวน้องไม่ใช่สายเวทฉันไม่อยากใส่ตัวนี้ เปลี่ยนตัวไม่ได้นะประเด็น เอาใส่ก็ใส่ไป ถอดออกได้ไหม ถอดออกก็ต้องเสียตังค์อีก เสียเพชรไป1เพชรหรือไม่ก็ดูวิดีโออีกไม่อยากดู โอเค กดรับไปก่อนนะ มีอะไรให้รับ มูล ได้รับ50เพชร ต้องหามูลใช่ไหม มูล1ดาว โอเค เราต้องอัพมูลตัวนี้3ดาว เพราะว่าน้องมี skill ผลักใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ใช่น้องค่อนข้างดีนะ เพิ่ม อัปเกรด น้องจะได้มีเลือดเยอะๆ มี damage นิดหน่อยนะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน โอ้ย ได้รับอีกแล้วอะไรเนี่ย ว้าว มีสายเราเหมือนกัน โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย